แต่ในคลิปอะ มันจะแบบเป็นฟูฟูฟูขนาดเนี้ย มันจะเป็นฟูฟู แต่อันนี้แบบ มันแบน มันแบน รสชาติเหมือนเนยถั่ว ยอม